Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับต้องบอกเลยครับว่าวันนี้ก็มีข่าวดีๆออกมาสนับสนุนในส่วนของตัวโลกคริปโตแล้วก็ Bitcoin ต่างๆมากมายนะถึงแม้ว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นราคาที่มันแบบพุ่งแรงๆนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่ตอนนี้หลายๆส่วนหลายๆฝ่ายเนี่ยขยับตัวกันมากขึ้นนะครับจากที่ไม่เคยเข้ามาในโลกของคริปโตก็เข้ามาไม่เคยสนใจก็เริ่มที่จะศึกษาและที่สำคัญคนที่เคยซื้อตอนนี้ก็ซื้อมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเหมือนกับว่าเป็นการเร่งเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยได้เจออยู่ในช่วงของตัวยุคนี้นะเนื่องจากว่าอะไรครับเนื่องจากว่านโยบายอะไรต่างๆที่โดนัลด์ทรัมป์จะคลอดออกมาเนี่ยมันก็เป็นผลดีถูกไหมครับเลยทำให้ตอนนี้เราจะได้เห็นไม่ว่าจะเป็น DeFi แล้วก็ AI อะไรพวกนี้นะครับก็เริ่มที่จะติดบวกขึ้นมาแล้วนะเหรียญเก่าแก่เนี่ยก็คือเริ่มจะบวกขึ้นมาบ้างทีนี้ครับเมื่อพูดถึง Bitcoin นะครับก็ขอขยับไปดูที่ Bitcoin ที่เป็นตัว Heatmap นะครับตอนนี้ตัวสภาพคล่องทั้งหมดของตัว Bitcoin นี่มันอยู่ที่เหนือระดับ 110,000 ดอลลาร์นะครับอันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราสังเกตเห็นก็คงจะไม่ต้องพูดอะไรให้มันมากนะครับเนื่องจากว่าตัว Bitcoin Liquidity นะ Heatmap เนาะมันจะเห็นนะครับว่าตัวสีเหลืองๆเนี่ยที่เป็นตัวเข้มๆนะครับมันอยู่ตรงนี้ครับตรงประมาณสักหมื่นเนาะอ่ะตรงนี้ครับแสนหมื่นนะครับประมาณนี้นะครับสิ่งนี้เองครับมันก็จะเป็นอะไรที่จะต้องเกิดการนะครับขึ้นไปเนาะถ้าเกิดว่าเราคงไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรมากถ้าเกิดว่าอะไรที่มันเข้มข้นไม่ว่าจะเป็นข้างบนหรือข้างล่าง short หรือ long อะไรเงี้ยมันก็จะมีการขึ้นไปกว่าแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปได้เนี่ยเราก็น่าที่จะได้เห็นนะครับ Bitcoin 110,000 อะไรแบบนี้นะ และถ้าเราพูดถึงการเติบโตของ Bitcoin ครับเราก็ต้องไปพูดถึงในส่วนของตัวการเติบโตของ MicroStrategy เนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับหลังจากที่พี่ใหญ่เนี่ยเพิ่งซื้อเข้ามาล่าสุดที่หมื่นกว่า Bitcoin เนาะตอนนี้ MicroStrategy นะครับก็ได้ถือ Bitcoin เนี่ยมากกว่ารัฐบาลอเมริกาแล้วก็จีนรวมกันซะอีกเนาะเพราะว่าอเมริกาเนี่ยประมาณสัก 198,100ถูกไหมครับจีนประมาณ 190,000 ประมาณนี้แต่ว่า MicroStrategy เนี่ยปาไปแล้วครับ 439,000 BTC นะ แล้วพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เนี่ยก็ยังบอกอีกว่านะครับ Bitcoin ไปที่1ล้านดอลลาร์ต่อ Bitcoin เนี่ยมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นเนาะแต่ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ไปอีกนะครับประมาณสัก5ปี10ปีหรือนานกว่านั้นเนี่ยแล้วมันไปถึงเนี่ยตอนนั้นอย่าหาว่าเราไม่เตือนเนาะและคุณสามารถที่จะร่ำรวยแล้วก็เกษียณได้จาก Bitcoin เลยนะขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้คุณจะลงทุนอ่ะอันนี้ก็เป็นแล้วแต่คนนะบางคนก็ไม่ถนัดในการลงทุนคริปโตหรือไม่ถนัดในการลงทุน Bitcoin อาจจะไปลงทุนเอาคอยหรือหุ้นอะไรแบบนี้เนาะก็ตอนแรกขนาดนะมีคนออกมาบอกว่าให้ลงทุนคริปโตลงทุนอะไรอย่างเงี้ยก็บางคนอาจจะไม่เชื่อแต่พอเพิ่งจะไม่เชื่อตอนที่มันขึ้นไปนะครับ 50,000 ขึ้นไป 60,000 ขึ้นไปแสนอะไรแบบนี้นะก็ขึ้นอยู่แล้วแต่บุคคลเนาะแต่ก็นะครับมันอาจจะเป็นจริงแบบนั้นก็ได้นะครับล้านดอลลาร์ต่อ Bitcoin เนาะแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเติบโตนะ แล้วไม่ใช่แค่ในส่วนของตัวพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เท่านั้นนะครับ ตอนนี้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ UAE นะครับก็ถือ Bitcoin ไปแล้วมูลค่ารวมกันกว่า 40,000 ล้านดอลลาร์ก็ถือว่าแหม คือแบบเขาเอาจริงๆนะตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าบริษัทต่างๆ ห้างร้านต่างๆ เอกชนต่างๆ หรือว่าประเทศต่างๆเนี่ยจะหันมาเก็บ Bitcoin ก็ต้องเป็นจังหวะนี้แล้วละครับ เนื่องจากว่าทันทีที่ถ้าเกิดว่าเราหมดในส่วนของตัวเดือนธันวานะครับปี 2024 แล้วเข้ามกราปี 2025 เนี่ยก็จะเป็นการเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วการคลอดกฎหมายหรือว่าการนำ Bitcoin มาเป็นตัว reserve หรือว่าเป็นทุนสำรอง หรือว่าเป็นกองทุนสำรองยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ ตอนนั้นก็ต้องบอกเลยครับว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาเรียกว่า FOMO มันอาจจะเกิดขึ้นจริง ๆ ก็ได้นะครับเราจะมีการซื้อแบบหนักหน่วงเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวแล้วว่านะครับตอนนั้นอ่ะมันจะขึ้นนะและเราก็รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงเราวาดฝันเอาไว้ยังไงนะครับแต่แทนที่เราจะเข้าจังหวะนั้นเราอาจจะหาจังหวะนี้จังหวะที่มันดีๆนะครับในการเข้าไปก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่แล้วแต่ละบุคคลนะไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะครับ เพราะว่านะครับในขนาดของตัว CEO ของตัว BlackRock อย่างคุณ Larry Fink เองนะครับเขายอมรับเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ไม่เคยเชื่อใน Bitcoin นะและเขาเนี่ยก็คิดผิดทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับมันเนาะตอนนี้เขาบอกว่าเขาเชื่อเลยนะว่า Bitcoin เนี่ยมันสามารถที่จะเป็นเครื่องมือทางการเงินที่ถูกกฎหมายเนาะแล้วก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้นะและถ้าเกิดพูดถึงการเก็บ Bitcoin นะครับเราก็ต้องไปที่ในส่วนของตัวเอลซัลวาดอร์เลยนะเพราะว่าล่าสุดนะครับที่ปรึกษาอาวุโสด้าน Bitcoin ของเอลซัลวาดอร์คุณแม็กไคเซอร์ก็ได้กล่าวกับประธานาธิบดีบลูเกเล่นะครับได้ซื้อเพิ่มนะครับรายวันเข้าไปอีกเนาะแล้วก็เขาจะมีเป้าหมายในระยะสั้นๆนี้นะครับที่จะซื้อเพิ่มให้ได้ประมาณสัก 20,000 Bitcoin นะครับและจากกราฟนะครับเราจะเห็นได้เลยว่านะครับเอลซัลวาดอร์เนี่ยก็ได้ซื้อเพิ่มเข้าไปอีกประมาณสัก 11 Bitcoin มูลค่าประมาณสัก 1 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับถามว่าทำไมมันถึงกระโดดเป็นแบบนั้นนะครับเมื่อก่อนนะเขาบอกว่าเขาจะซื้อ Bitcoin ถูกไหมครับวันละ1 Bitcoin ซื้อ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 เข้ามาเห็นไหมมันจะเห็นเป็นบันไดนะครับขึ้นแบบเสมอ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 ขึ้นมาแต่ช่วงหลังๆนี้ครับเป็นการกระเฮี้ยนกระหือรือนะครับในการซื้อเข้าไปแบบซื้อกระโดดขึ้นไปไม่ใช่หนึ่งแล้วนะแต่เป็นหลัก10 Bitcoin ขึ้นมาโอ้โหหรือว่าเขารู้ว่ามันกำลังจะมาแล้วหรือเปล่าประธานาธิบดีเขารับตำแหน่งปุ๊บจะมีในส่วนของตัว Bitcoin Reserve ยุทธศาสตร์ชาติเลยไหมอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นะเราจะต้องมาลุ้นกันครับแต่เราเห็นครับว่าตอนนี้เขาเร่งมือกันขึ้นแล้วนะครับไมเคิลเซเลอร์ก็เก็บขึ้นไปเนาะแล้วก็ นักลงทุนที่มี Bitcoin ตั้งแต่ 1,000 นะครับตั้งแต่ 100 ถึง 1,000 ถูกไหมครับก็เก็บ Bitcoin ไปแล้วกว่าประมาณพันล้านถูกไหมครับต่อมา Meta Planet ถูกไหมซื้อแล้วก็รวมทุนซื้อเข้าไปอีกแล้วก็ในส่วนของตัวมาราธอนดิจิตอลนะครับก็ไปอีกเป็นหมื่น Bitcoin ถูกไหมครับต่อมาอีกครับในส่วนของตัวยุโรปเนาะก็ได้มีธนาคารซื้อเข้าไปอีกประมาณสัก 90 ล้านนะครับอันนี้ก็เป็นที่รู้จักกันดีครับว่าตอนนี้หลายๆคนเนี่ยเริ่มที่จะเก็บมาแล้วนะ และในขณะที่ Bitcoin กำลังเติบโตไปนั่นเองครับ ตอนนี้อดีต CEO ของ Binance US นะอย่างคุณไบรอันบรูคนะครับก็ได้เข้ารับตำแหน่งคณะกรรมการของ MicroStrategy เนาะโอ้โหก็ถือเลยว่ารวมนะครับคนที่รักคริปโต แล้วก็รวมคนที่มีประสบการณ์เข้ามาเนาะตอนนี้อดีต CEO ของ Binance US เขาเข้าไปรวมกับ MicroStrategy แล้ว หลังจากนี้เราอาจจะได้เห็นอะไรที่มันตื่นเต้นตื่นเต้นเกี่ยวกับการเก็บหรือว่ากลยุทธ์ Bitcoin ของ Michael Saylor เพิ่มอีกหรือเปล่า จากที่เขาเคยลงทุนซื้อเข้ามาเป็นหลักหมื่นหมื่นหมื่นรอบนี้จะเกินกว่านั้นไหมก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามนะครับ ดูเหมือนว่านะครับ MicroStrategy กำลังจะมีแผนใหญ่อะไรเกี่ยวกับตัว Bitcoin ของเขาในอนาคตหรือเปล่า อันนี้ก็ลองมารอลุ้นกันนะ ทีนี้เรามาดูที่ Ethereum นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ Ethereum เตรียมพุ่งนะครับ หลังจากที่เจ้ามือเนี่ยช้อนยังหนักเลย คาดว่ามันจะไปแตะสัก 5,000 ได้ก่อนปี 2025 เนาะ อันนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณสักไม่กี่วันนะครับ แล้วก็จะถึงสิ้นเดือนแล้ว มันจะเป็นแบบนั้นไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เพราะว่าตอนนี้ Ethereum เนี่ยก็ได้ส่งสัญญาณการฟื้นตัวนะครับ หลังจากที่ร่วงลงไปแรงๆเนาะ แล้วเจ้ามือเนี่ยก็ได้ช้อนซื้อนะครับทรัพย์สินนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็โอ้โหค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ หลังจากที่มันร่วงไปประมาณสัก 15%หลังจากที่เฟดเนี่ยได้ทำการนะปรับอัตราดอกเบี้ยในส่วนของตัวปี 2025 เนาะ แล้วก็ดูเหมือนว่านะครับมันจะเริ่มที่จะมีการปรับฐานที่ประมาณสัก 3,400 นะครับ แล้วก็ปริมาณของ Ethereum เนี่ยที่เหลืออยู่บนกระดานนะได้แสดงถึงนะครับว่าการเก็บ Ethereum อย่างสม่ำเสมอของวาฬเนี่ยยังคงเป็นสัญญาณที่มีระยะการสะสมเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็ล่าสุดนะครับที่มันน่าสนใจเลยนะครับจากในส่วนของตัวข้อมูลของตัว Lunc On Chain เนาะก็บอกว่าได้มีการโอน Ethereum เนี่ยออกจากกระดาน Binance ไปประมาณสัก 17,698 Ethereum คิดเป็นมูลค่าประมาณสัก 61 ล้าน ในขณะนั้นก็น่าจะเป็นการช้อนซื้อแล้วก็โอนออกไปของใครบางคนนะแล้วก็นะครับก่อนหน้านั้นก็มีข้อมูลจาก Lookonchain อีกว่านะครับได้มีเจ้ามือเนี่ยทำการนะครับช้อนเข้าไปยังสีกระเป๋าใหม่ที่สร้างขึ้นเนาะแล้วก็โอนออกไปนะประมาณสัก 8,440 Ethereum เป็นมูลค่าประมาณสัก 28 ล้านดอลลาร์เนาะจากกระดานเทรดของ Binance นะก็ถือว่ายังคงเก็บต่อมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตัว World Library Finance นะของตัวโดนัลด์ทรัมป์นะที่เพิ่งซื้อเข้าไปเพิ่มอีกประมาณสัก 759 Ethereum มูลค่าประมาณสัก 2.6 ล้าน ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะสำหรับตัว Ethereum เนาะถ้าเกิดว่ามันสามารถไปได้นะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่านะสำหรับคนที่รอเนาะเพราะว่าประมาณสัก 5,000 เนี่ยหลายคนก็คงที่จะชื่นใจแล้วนะแต่ไม่ใช่ว่าพอนะครับมันจะขึ้นไปก่อนปี 2025 แล้วเนี่ยมันจะลงนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าปี 2025 นะมันก็ยังคงเป็นนะปีที่ดีของคริปโตแล้วก็ Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะโดยเฉพาะในส่วนของตัว VanEck เนาะก็ยังคาดการณ์ว่า Ethereum เนี่ยจะไปถึงประมาณสัก 6,000 ดอลลาร์ได้เลยนะ และเราเนี่ยก็มาจับตาดูเจ้าตัว Dogecoin นะครับ ราคาอาจจะพุ่งไปแตะประมาณสัก 10 ดอลลาร์นะครับ ตามสถิติที่ผ่านมาเนาะเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่ถกเถียงกันว่า Dogecoin เนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ เพราะว่าล่าสุดเลยนะครับนักวิเคราะห์คริปโตนะครับอย่างคุณจิมาแจมนะครับเขาก็ได้กล่าวถึงความเป็นไปได้ที่ Dogecoin เนี่ยจะพุ่งไปประมาณสัก 10 ดอลลาร์ในตลาดรอบนี้นะ และเขาก็ได้กล่าวถึงนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตเนาะแล้วก็เพื่อที่จะแสดงเห็นว่าราคาของตัว Dogecoin เนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนในตลาดรอบนี้นะซึ่งจากกราฟนะครับเพื่อนๆก็คงจะสังเกตเห็น curve นะที่เขาได้ทำเอาไว้เป็นวัฏจักรการขึ้นลงของตัว Dogecoin เนาะโดยคุณจิมาแจมนะครับเขาก็ได้ทวิตกราฟนะครับที่คาดการณ์ว่าราคาของตัว Dogecoin เนี่ยอาจไปพุ่งประมาณสัก 80 ดอลลาร์ในตลาดรอบนี้นะและเขาก็ยังคาดการณ์ถึงจุดสูงสุดของตลาด Dogecoin ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงของตัววันที่ 11 กุมภาถึงวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับปี 2025 อีกด้วยนะอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาคาดการณ์เนาะว่าปีที่ 4 เนี่ยมันมักจะเป็นปีสุดท้ายนะของแต่ละรอบ ซึ่งในช่วงของตัวราคา Dogecoin เนี่ยพุ่งสูงสุดนะทุกๆ ครั้งนะแล้วก็มันจะเป็นไปตามวัฏจักรแบบนี้นะครับโดยเขาก็ได้เน้นย้ำไปถึงกราฟการทำนายจุดสูงสุดของตัว Bitcoin อย่างแม่นยำนะซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยทำมาแล้วนะครับแล้วก็นักวิเคราะห์ก็ยังสังเกตเห็นอีกว่าตัว Dogecoin นะมีแนวโน้มที่นะครับจะไปถึงจุดสูงสุดในส่วนของตัว 3-4 สัปดาห์หลังจากที่ Bitcoin เนี่ยไปถึงจุดสูงสุดก็เหมือนกับตัว altcoin นะครับคือว่า Bitcoin จะไปก่อนเนาะหลังจากนั้นก็จะตามโดย altcoin นะครับแต่เกิดว่าประมาณสัก 3-4 สัปดาห์หลังจากที่ Bitcoin ไปถึงจุดสูงสุดแล้วเนี่ยมันจะเป็นตาของตัว Dogecoin เนาะ โดยคุณจิมเขาก็ยังตั้งข้อสังเกตอีกว่านะครับตัว Dogecoin เนี่ยจะพุ่งอย่างรุนแรงใน ปีที่ 3 ของวัฏจักรนี้ก็คือปี 2024 เนาะเมื่อเทียบกับในส่วนของตัว 3 ปีของวัฏจักรก่อนหน้านี้ก็คือปี 2016 กับปี 2020 เนาะและเขาก็ยังเน้นย้ำนะของเขาว่านะครับครั้งนี้ราคาของ Dogecoin เนี่ยมันจะปิดอยู่ที่ประมาณสัก 0.31 ดอลลาร์ในปีนี้นะครับแต่ว่ามันจะพุ่งไปได้ไกลกว่านี้นะครับในปี 2025 นั่นเองนะอ่ะเราก็ต้องมารอดูกันครับว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันจะเป็นจริงไหมนะครับแล้วมันสามารถไปแตะที่ 10 ดอลลาร์ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันไปได้เนาะก็คาดว่านะแฟนๆของเจ้าตัวนะครับราชาของเหรียญมีมก็คือเจ้า Dogecoin คงจะดีใจกันไม่น้อยนะครับเอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ